เสริมความคิดคุณครูให้ความรู้กระจ่างช่วยครูพบตัวอย่าง แนวทางกว้างไกล ช่วยกระตุ้นคุณครูคิดนวัตกรรมพบสิ่งที่น่าทำต่างนำเอาไปใช้ พวกเราอยู่เคียงช่วยครูให้รู้การสอนนั่งลงพักผ่อนให้เราเป็น เพื่อนครู
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเยาวนาถ เลาหะบรรจง เป็นข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษค่ะ คุณครูเนี่ยรับผิดชอบเด็กชั้นอนุบาล ปีที่ 1 และปีที่ 2 43 คนค่ะ ระดับปฐมวัยของเรียนอนุบาลกระบี่เน้นพัฒนาการ 4 ด้านค่ะ พัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์สังคม จิตใจและสติปัญญาค่ะ ที่นี่มีความพร้อมค่ะโรงเรียนจะสนับสนุนสื่อการเรียนการสอน จะจัดสรรให้ครูเนี่ยสามารถไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่เพียงพอกับการจัดประสบการณ์ในห้องเรียนค่ะ ในส่วนของตัวครูเองนะคะในการจัดประสบการณ์เนี่ยครูจะเน้นให้เด็กได้ลงมือกระทำด้วยตัวเองค่ะแล้วกิจกรรมต่างๆนี่ครูก็จะศึกษารูปแบบวิธีการต่างๆซึ่งแปลกใหม่อยู่เสมอมาให้เด็กได้เรียนรู้ค่ะถ้าหากว่าเรามีกิจกรรมให้เด็กที่หลากหลายเด็กก็จะมีความตื่นเต้นกระตือรือร้นในการที่จะเรียนรู้ค่ะหัวหน้าบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทำความเคารพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆดูนะคะว่าบนโต๊ะวันนี้คุณครูจะมีถุงมาให้เด็กๆ4ใบเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าในถุงนี้มีอะไร เดี๋ยวคุณครูจะให้อาสาสมัครออกมาคลำของในถุงนี้แล้วบอกเพื่อนถึงลักษณะที่หนูคลำแต่ไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะคะให้เพื่อนทายตกลงไหมคะ คนไหนจะอาสาสมัครคนแรกลูกน้องบิวค่ะน้องบิว น้องบิวจะเลือกถุงไหนคะ สีเขียวนะคะ คลำและบอกลักษณะเพื่อนนะคะ
มันเป็นทรงกลวย
อ๋อรู้ได้ไงว่าเป็นกรวยอ่ะลูก
ข้างล่างมันกลมๆ
ข้างล่างกลมๆหนูฟังนะคะข้างล่างกลมๆ
ข้างบนมันแหลม
ข้างบนแหลม
ๆมันเบาๆ
ๆมันเบาๆ
บกไม้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใครจะทายอีกคะ
กล้วยปีโป้ใช่ไหม
กลวยปีโป้ใช่ไหมลูก ดึงออกมาดูที่ลูก ใช่ไหมคะ ตบมือให้โฟกัสค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขนมปีโป้เนี่ยมีลักษณะอย่างไรคะ ข้างล่างเป็นยังไงลูก ข้างล่างเป็นรูปวงกลมแล้วด้านข้างเป็นยังไงคะ โค้งโค้งผิวด้านข้างในโค้งโค้งส่วนข้างบนเป็นยังไงคะ แหลมแหลมนะคะเราเรียกว่ากรวยนะคะกรวยต่อไปนะคะใครจะออกมาคลำในถุงต่อไปคะลายปักค่ะ หนูเลือกสีอะไรดีคะ สีแดงค่ะ
มันมีรูสองรู
อ๋อมีรูสองรูสองข้างเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีปลายแหลม
มีปลายแหลมๆด้วย เอาใครจะตอบได้ลูกเอาน้องทียืนค่ะ
ดินสอใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่ต่อไปน้องออมสินค่ะ
ของใช้หรือว่าของเล่น ของใช้
ของใช้อ้าว
หลอดใช่ไหม
ดึงออกมาให้เพื่อนดูสิคะใช่ไหมคะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เด็กๆดูลักษณะของ หลอดนะคะข้างบนข้างล่างเป็นรูปอะไรนะคะ รูปวงกลมด้านนี้แหลมเพราะว่าเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เจาะรูปทรงอย่างนี้เราเรียกว่า หลอดดูดอันนี้เป็นทรงกระบอกนะคะจุดประสงค์ในการที่ให้เด็กออกมาคลำสิ่งของที่อยู่ในถุงนะคะคุณครูต้องการให้เด็กเนี่ยได้ใช้ประสาทสัมผัส นอกจากที่จะใช้ตามองแล้วเนี่ยนะคะยังอยากให้เขาได้สัมผัสด้วยผิวกายนะคะว่าสิ่งที่เขามองเห็นกับสิ่งที่เขาสัมผัสนี่แตกต่างกันยังไงคะ
ลักษณะวงกลม
อ๋อเป็นวงกลม
ผิวเรียบเรียบ
ผิวเรียบเรียบ
หนักหรือเบา เบาค่ะ คุณตาเป็นใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ปิงปองใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่ไหม ตบมือหน่อย หนูดูนะคะลูกปิงปองลูกนี้สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพูด้านข้างเป็นยังไงเอ่ย มีมุมไหมคะ
ไม่มี
มีเหลี่ยมไหมคะ มีด้านตรงๆไหมคะ ไม่มีนะคะลูกปิงปองนี้เป็นทรงกลมคือเด็กได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงมาแล้ว ในกิจกรรมวันนี้เนี่ยคุณครูใช้กิจกรรมนี้เข้ามาเป็นการทบทวนความรู้เดิมค่ะ
ให้เราเป็น เพื่อน
วันนี้แหละคะคุณครูใช้กิจกรรมขยะแปลงกายโดยการบูรณาการคณิตศาสตร์ด้านจำนวนด้านรูปทรงเข้ากับวิทยาศาสตร์โดยการให้เด็กสังเกตเปรียบเทียบจำแนกนะคะและก็ประการสำคัญก็คือจะเน้นกระบวนการเทคโนโลยีค่ะเด็กๆคะคุณครูเนี่ยมีวัสดุเหลือใช้มาวางบนโต๊ะตั้งหลายชนิดนะคะ นี่อะไรเอ่ย กล่องรูปทรงอะไรคะ แล้วก็มีนี่ก็เป็นกล่องเหมือนกันนะคะรูปทรงอะไรคะ สองกล่องนี้เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันยังไงเดี๋ยวครูจะถามนะลูกนะใครจะตอบคุณครูน้อง บิวค่ะยืนขึ้นค่ะลูก
กล่องด้านนี้มันอันใหญ่กว่า
ส่วนกล่องใบนี้
กล่องใบนี้ด้านเล็กกว่า
กล่องใบนี้
มันเล็กกว่า
เล็กกว่านะคะตบมือน้องบิวค่ะ นอกจากกล่องแล้วนะคะหนูดูนะคะ มีอะไรอีกคะ มีแก้วน้ำคุณครูเอาสิ่งของเหล่านี้มาให้เด็กๆจัดกลุ่มเดี๋ยวคุณครูจะขออาสาสมัครให้เด็กๆมาจัดกลุ่มตามความคิดของหนูหรือตามเกณฑ์ที่หนูตั้งขึ้นมาเองใครจะอาสาสมัครบ้างคะ น้องบิวค่ะน้องบิวนะคะ จัดกลุ่มของเหล่านี้ ค่ะ แล้วอันนี้ล่ะ นะคะหนูหยิบออกมาแล้วหนูดูรูปร่างดิว่าเป็นทรงอะไรจ๊ะ นะคะ จ้ะ
หนูจัดของตามรูปทรงค่ะ
แล้วก็มีทรงอะไรบ้างบอกเพื่อนค่ะ
ทรงกลม
ทรงกลม
ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยม กรวย
แล้วก็
วงรี
วงรีเอาตบมือหน่อยค่ะ น้องบิวเนี่ยจัดของจัดวัสดุที่อยู่บนโต๊ะครูตามรูปทรงนะคะรูปทรงที่เหมือนกันวางไว้ด้วยกันนะคะจะมีอาสาสมัครออกมาจัดกลุ่มตามรูปแบบอื่นตามเกณฑ์อื่นอีกไหมคะน้องอ้อมค่ะ ลองดูที่มีอะไรบ้างหนูพูดไปด้วยว่าหนูจัดอะไรบ้างไปอยู่ด้วยกัน เอาขวดไปอยู่ด้วยกัน ฝาไปอยู่ด้วยกัน สีเนื้อหรือใกล้เคียงสีน้ำตาลนะคะ สีแดงนะคะ หนูจัดยึดเกณฑ์อะไรคะ
สีเหมือนกันมาอยู่ด้วยกัน
หนูจัดได้กี่กลุ่มคะ
1 2 3 4 5 6 7 7 กลุ่มค่ะ
7 กลุ่มนะคะตบมือให้น้องหน่อยค่ะ น้องอ้อมจัดกลุ่มของบนโต๊ะเนี่ยตามสีนะคะเอาเด็กๆดูนะคะ แล้วบอกคุณครูว่าสีอะไรนะคะสีอะไรคะตอบพร้อมกันค่ะ กลุ่มที่1สีน้ำเงินกลุ่มที่2สีเนื้อหรือไม่ก็สีอะไรนะ น้ำตาลแต่น้องอ้อมนี่เขาจัดกลุ่มเขาด้วยกันสีอะไรคะเนี่ย สีแดงต่อไปสีอะไรเอ่ย สีเขียวอยู่ด้วยกันนะคะต่อไปสีอะไรคะเนี่ย สีเหลืองนะคะด้านนี้ สีอะไรคะ ครูและกองนี้ทั้งหมดเลยสีอะไรคะ สีขาวตบมือน้องอ้อมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไว้ตรงกลางตรงนี้ไว้ตรงกลาง หนูจัดสิ่งของบนโต๊ะนี้ตามเกณฑ์อะไรคะ
ตามขนาดค่ะ
มีสิ่งของบนโต๊ะนี้กี่ขนาดคะ
ใหญ่ กลางๆแล้วก็เล็ก
จัดของได้กี่กลุ่มคะ
3 กลุ่ม
เอาค่ะเด็กๆค่ะ น้องเครปนะคะมาจัดกลุ่มของบนโต๊ะนี้นะคะตามเกณฑ์ตามขนาดนะคะยึดเกณฑ์ขนาดของบนโต๊ะนี้มีขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กจัดได้กี่กลุ่มคะ 3 กลุ่มค่ะนะตบมือน้องเครปหน่อยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะคุณครูเป็นการทบทวนความรู้เดิมของเด็ก ด้านจำนวนเนี่ยค่ะแล้วก็ทบทวนในเรื่องรูปทรงต่างๆ ทบทวนในเรื่องสีการจำแนกเปรียบเทียบการจัดกลุ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่ เด็กเรียนรู้มาแล้วแต่ว่าเราเหมือนกับมา ทบทวนประสบการณ์เดิมของเขาอะค่ะค่ะเด็กๆคะคุณครูวางของไว้บนโต๊ะมากมายซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้เด็กๆว่าวัสดุเหลือใช้เหล่านี้เด็กๆจะเอาไปทำอะไรได้บ้างยกมือ น้องทีครับ
รถดำครับ
อ๋อจะเอาไปทำรถดำนี่เป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ขอเล่น
เป็นของเล่นนะคะเอาหนูวาซินี
จะทำหุ่นยนต์
จะทำหุ่นยนต์หนูโฟกัสค่ะ
รถไฟ
รถไฟเอานะคะเอาเด็กๆค่ะฟังคุณครูนะคะ วันนี้เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะใช้วัสดุเหล่านี้กี่ชิ้นดีคะในการประดิษฐ์ของหนูเนี่ยค่ะ
สี่ชิ้น
4 ชิ้นรูปทรงอะไรบ้างคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาออกมาค่ะลูกออกมาหนูจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแบบไหนคะหนูจะใช้ หยิบขึ้นมาให้เพื่อนดูนะคะอย่างนี้เรียกว่า
สี่เหลี่ยม
ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาทีวางค่ะแล้วจะใช้อะไรอีกลูก ใช้รูปอะไรอีกคะใช้รูปทรงสิ่งของที่มีรูปทรงอะไรคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
นอกจากสี่เหลี่ยมผืนผ้า2 ชิ้นที่มีขนาดเท่ากันหรือเปล่าคะ ไม่เท่ากันนอกจากจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วลูกจะใช้สิ่งของอื่นอีกไหมคะ
ฝาครับ
จะใช้ฝาขวดนะคะหมดแล้วยังคะ เอาหมดแล้วตบมือน้องทีหน่อยค่ะ นะคะต่อไปคุณครูจะให้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะออกมาดูที่ว่าหนูจะเลือกใช้วัสดุเหลือใช้เหล่านี้รูปทรงอะไรบ้างจำนวนกี่ชิ้นดีนะคะ ใช้อะไรคะการให้เด็กประดิษฐ์เนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมประจำวัน แต่ว่าถ้าหากว่าเราสอนโดยให้เด็กประดิษฐ์ธรรมดาโดยที่ว่ามีสื่อวางไว้ให้แล้วก็ หนูอยากประดิษฐ์อะไรมาหยิบไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะเด็กก็จะไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดจะไม่ได้กระบวนการกลุ่มก็เลยคิดว่าเราน่าจะนำกระบวนการอะไรที่แปลกใหม่เข้ามาเพื่อให้เด็กได้ ประสบการณ์มากกว่าเดิมค่ะซึ่งกระบวนการเรียนรู้แบบนี้นะคะตรงกับธรรมชาติการเรียนรู้ของเด็กค่ะเด็กจะเรียนรู้โดยการกระทำเรียนรู้โดยการ ลงมือปฏิบัติค่ะจะจดจำได้ดีกว่าค่ะ
ให้เราเป็น เพื่อน
จับหัวจับหูจับไหล่
จับไหล่จับหัวจับหัว
วิธีการจัดการที่จะให้เด็กสงบในห้องเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณครูก็จะใช้วิธีการเก็บเด็กบ่อยๆ ด้วยการตบมือบ้างร้องเพลงทำท่าทางบ้าง แล้วคุณครูให้การเสริมแรง และมีกิจกรรม เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปนั่งเป็นกลุ่มและไปออกแบบนะคะเงื่อนไขของเราก็คือใช้วัสดุอย่างน้อยกี่ชิ้นนะเมื่อกี้น้องทีบอกว่ากี่ชิ้นนะคะ มากกว่า4ชิ้นได้ไหมคะ ได้มากกว่า4ชิ้นก็ได้และเมื่อประดิษฐ์แล้วของเหล่านี้ต้องเป็นยังไงคะ อะไรนะคะเอาน้องข้าวหอมค่ะ จะต้องเป็นยังไงคะ ยืนอะไรคะ ยืนได้ใช่ไหมคะสิ่งของที่หนูประดิษฐ์จะต้องยืนได้หรือวางตั้งได้นะคะคือวางแล้วไม่ล้ม เดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มลุกขึ้นมานะคะตัวแทนนะคะหัวหน้ากลุ่มมารับสิ่งของตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่ อ๋อ เขียนมันเดียว
ค่ะแล้วก็คุยกันนะคะคุยกันก่อนนะคะว่าหนู จะออกแบบ เป็นรูปอะไรดีหนูจะทำถ้าหนูจะทำรถไฟแล้วคนอื่นก็เห็นด้วยกับหนูหรือเปล่า
ไม่ต้องทำแบบกลมๆมัน ไอ้นี้ทำยาวๆแล้วก็กล่องแบบนี้กล่อง ยาวๆก็เป็นกล่อง ยาวๆแล้วก็เป็นกล่องลายดีกว่ากลม อะไรเป็นกระดาษก็ได้ บอกว่าไอ้ข้างบนมันไม่มี
คุณครูคิดว่าข้อดีของกระบวนการเรียนรู้นี้อย่างแรกคือเด็กได้กระบวนการกลุ่ม สังคมไทยปัจจุบันนี้ คนเราจะทำงานกลุ่มได้ไม่ดีนัก ถ้าทำงานคนเดียวจะโอเคมากกว่านะคะ ก็เลยอยากจะฝึกเด็กเล็กๆเนี่ย ให้รู้จักกระบวนการกลุ่มรู้จักทำงานร่วมกับเพื่อนยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนรู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามรู้จักการวางแผนด้วยเด็กๆเมื่อรู้จักการวางแผนเนี่ยซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่ดีในการเป็นผู้ใหญ่เลยถ้าเขารู้จักวางแผนแล้วเมื่อเขาเจอปัญหาต่างๆเขาสามารถแก้ปัญหาได้ดีค่ะเด็กๆคะกลุ่มไหนที่ออกแบบเสร็จแล้วยกมือค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆส่งตัวแทนมากลุ่มละ2คนทีละกลุ่มนะคะออกมาเลือกหยิบสื่อตามที่หนูออกแบบเอาไว้นะคะแล้วก็หยิบ ผ้าเช็ดมือ1ชิ้นกรรไกร3อันนะคะพร้อมกับกาว1ถ้วย แถวแรกค่ะกลุ่มน้องที มาลูกมาหยิบถาดก่อนลูกหยิบถาด1ใบนะคะ รถดำอ้าว สี่เหลี่ยมผืนผ้า1ชิ้นแล้วก็ฝาขวดกี่ชิ้นคะ4ชิ้น กาว1ค่ะ กล้องถ่ายรูปนั้น ฝา ตอนนี้ได้กี่รูปทรงแล้วลูก สี่เลยนะคะ หนูเอาไปทำ เมื่อผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบนี้แน่นอนเลยนะคะว่าเด็กเป็นเด็กที่มีลักษณะโดดเด่นเลยค่ะ คือกล้าแสดงออก มีความเชื่อมั่นในตัวเองกล้าที่จะนำเสนอสิ่งที่ตนเองคิดและจะเป็นผู้นำผู้ตามได้ดีเลยค่ะ กรรไกรนะคะเอากรรไกรกรีดถ้าไม่ใช่
ให้ไก่ได้ทำปาก
ในการให้เด็กประดิษฐ์ของเล่นของใช้ในวันนี้นะคะใช้กระบวนการเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะครูมีส่วน ช่วยให้เด็กได้กำหนดความต้องการในการประดิษฐ์สิ่งของ นะคะโดยครูเนี่ยกระตุ้นสนับสนุนให้เด็กคิดเมื่อเด็กมีความต้องการว่าเขาต้องการจะประดิษฐ์อะไรแล้วนี่นะคะ ขั้นต่อไปก็คือคุณครูให้เด็กสำรวจตรวจสอบว่าสื่อที่มีเนี่ยมีอะไรบ้างรูปทรงอะไรมีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กมีสีอะไรนะคะเมื่อได้สำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยครูก็ให้เด็กออกแบบ เอาละค่ะเมื่อเด็กๆประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มนี้ออกมานำเสนอโดยการมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเด็กๆเนี่ยได้ประดิษฐ์ตามที่หนูออกแบบไว้หรือไม่เมื่องานเสร็จออกมาแล้วเนี่ยหนูชอบสิ่งที่หนูประดิษฐ์หรือไม่หนูมีปัญหาอะไรบ้างในการทำงานกับเพื่อนๆนะคะออกมาเล่าให้เพื่อนกลุ่มอื่นฟังนะคะกลุ่มไหนที่จะออกมานำเสนอก่อนคะกลุ่มน้องทีค่ะกลุ่มน้องทีเสร็จก่อนออกมาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็หยิบงานออกมานะคะ เอาค่ะเอาเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ
ทำรถดำครับ ไอ้ก็ช่วยตัดหัวใจครับ ได้เอียดตัดท่อรถครับ แล้วก็ช่วยกันตกแต่งหัวใจกันครับ
กลุ่มอื่นดูว่าของน้องทีเหมือนกับที่เขาได้ออกแบบไว้หรือเปล่าคะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนตรงไหนเอ่ย
หัวใจ
ไม่เหมือนที่หัวใจแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรทำไมหนูได้ตกแต่งหัวใจเพิ่มเติมคะหนูบิว
ให้มันสวย
ก็ทำให้สวยขึ้นถึงออกแบบไม่มีหัวใจแต่ตอนที่เขาไปทำงานเขาคิดว่าถ้ามีหัวใจคงต้องสวยกว่าเดิมใช่ไหมคะถึงได้มีรถจึงได้มีหัวใจเพิ่มขึ้นมานะคะหนูชอบไหมคะงานชิ้นนี้
ชอบ
ตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยจ้าเก่งเมื่อเด็กประดิษฐ์ผลงานเสร็จแล้วเนี่ยเด็กสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาชอบหรือไม่ชอบต้องการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้าง ซึ่งคุณครูคิดว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะเมื่องานเสร็จออกมาแล้วหนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบกว่าที่ออกแบบหรือเปล่า
ชอบกว่า
ชอบกว่าสีสวยกว่าหรือไงคะ
สีสวยกว่า
สีสวยกว่าที่เขาออกแบบเอาไว้แต่อย่างอื่นเหมือนหรือเปล่าลูก เหมือนค่ะเอาตบมือกลุ่มนี้หน่อยค่ะ ตรงกลางเลย หนูถือนี่ไว้ อยู่ข้างๆแอนฟิล เป็นหุ่นยนต์อะไรคะ
หุ่นยนต์ตักดิน
อ๋อหุ่นยนต์ตักดินหนูชอบหรือเปล่าคะ
ชอบ
ชอบนะคะแต่หุ่นยนต์นี้พอตั้งแล้วมันเป็นยังไงคะ มันจะล้มนะคะถ้าหนูจะปรับปรุงงานหนูครั้งต่อไปนี่หนูจะทำยังไงดีไม่ให้หุ่นยนต์หนูล้มคะ
เอาขาเล็กๆ
อ๋อขาเล็กๆกว่านี้หน่อยนะคะตบมือกลุ่มนี้หน่อยค่ะเก่งมากเลย
ทำล้อ
เอามาทำล้อและอะไรอีกคะ
จะไปสวนไหน แล้วก็ใส่
ชอบงานชิ้นนี้ไหมคะอ๋อกลุ่มนี้เขาชอบงานที่เขาทำเอาตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ กลุ่มข้าวหอมประดิษฐ์อะไรเล่าให้เพื่อนฟัง
รองเท้า
ประดิษฐ์รองเท้าแล้วสิ่งที่หนูประดิษฐ์กับสิ่งที่หนูออกแบบไม่เหมือนกันหนูพอใจไหมคะพอใจเพราะว่ามันเป็นยังไงคะ
มันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้แล้วเป็นยังไงคะถึงแม้ว่าหนูออกแบบเช่นติดไม้ไอติมติดกรวยปีโป้ติดไม่ได้แต่หนูก็ยังสวมได้ใช่ไหมคะ เดินได้ด้วยเอาตบมือกลุ่มนี้หน่อยค่ะ ถอดนะคะกลุ่มนี้ออกแบบอะไรคะ
ทำปราสา
ทำปราสาทเอาเล่าเลยลูก
ท
กรวยกี่อันนะลูก
สองอัน
อะไรอีกคะ
น้องแป้งช่วยติดกาว
เอาเด็กๆจะถามอะไรเพื่อนกลุ่มนี้บ้างคะ เอาน้องว่า
ไม่มีเชือก
ทำไมมีเชือกนี้ไว้ทำอะไรจ๊ะเนี่ย
ไว้แขวนที่คอ
อ๋อเอาไว้คล้องคอลูกกล้องจะได้ไม่หายเอาใครจะถามอะไรอีกลูก
มันมีไม้
มีไม้ตรงนี้ไว้ทำอะไรนี่ลูก
ให้รูปออกมา
อ๋อกดแล้วรูปจะออกมานะคะ อ๋อกลุ่มนี้เก่งมากเลยตบมือให้กำลังใจเพื่อนหน่อยเร็วเก่งที่สุดเลย อ้าวเด็กๆคะวันนี้นะคะ เด็กๆได้ประดิษฐ์ของเล่นกับของใช้มากมายนะคะโดยที่นำเศษวัสดุเหลือใช้ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะตอนเช้าเนี่ยมากมายเลยแต่ตอนนี้เป็นไงคะเมื่อประดิษฐ์ออกมาแล้วสวยไหมคะ เด็กๆนี่สามารถนำไปประดิษฐ์และก็ไปเล่นกับน้องๆที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้อง ไปซื้อของเล่นแพงๆนะคะใครคิดว่าจะนำไปประดิษฐ์ที่บ้านได้บ้างยกมือ เก่งมากค่ะคุณครูต้องการให้เด็กของคุณครูเนี่ย เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถสิ่งที่ต้องการมากกว่านั้นก็คือต้องการให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอยากจะบอกว่า คุณครูปฐมวัยเนี่ย ควรจะจัดกิจกรรมให้เด็กได้เรียนรู้ตามธรรมชาติของเด็กให้เด็กได้ลงมือกระทำประการสำคัญควรส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้ครอบคลุมทั้ง4ด้านค่ะ คำว่าครูนี่หมายถึงผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีมีความขยันมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อลูกศิษย์ตัวเองค่ะ
คุณครู เป็นผู้นำทางนักเรียน ครูยิ่งภาคเพียรนักเรียนยิ่งดียิ่งมีความเข้าใจ เรามา สร้างเสริมปัญญาด้วยกัน ความคิดเรามีพลังพบทางวิธีที่ต่างไป เพื่อนักเรียน